สวัสดีครับพบกับPodCast วันนี้นะฮะ ในหัวข้อความรู้สึกหลังดู Shin Kamen Rider ในรอบสื่อ หรือว่ารอบกาล่าที่สยามพารากอนนั่นเองนะครับ แล้วในPodCastวันนี้นะฮะ เราก็ได้มีแขกรับเชิญเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันใกล้ๆเลยนะฮะ กับอุลตราโซ แล้วก็หน้ากากนักบิดนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
อ๋อ มีภูมิทอยด้วยขอโทษลืมลืมลืม
อ้าว
ลืมลืมลืมมีมีภูมิทอยด้วยนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
มึงสองช่องอย่างเงี้ยเหรอไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
อยู่
อ้าว
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ อยากจะถามเรื่องความรู้สึกหลังดู แต่จริงๆแล้วในบรรยากาศงานก็เกี่ยว อยากให้พูดถึงบรรยากาศงานด้วยเพราะว่าได้ข่าวว่ามีคนได้ขึ้นเวทีด้วยครับ
โอ้ย
โอ้สุดยอดไปเลยครับคุณตาโซ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ขึ้น
อ่ะหน้ากากนักบิดนั่นก็คือแจ็คได้ขึ้นเวที แล้วก็อยากให้พูดถึงแบบความรู้สึกในงานเปิดรอบนี้ด้วย มันมีความภาคภูมิใจตรงไหน แล้วก็ได้ข่าวว่าเอาของมาโชว์ด้วย
อ่าก็งานที่เอางานนี้คือของที่ผมไปโชว์เนี่ยเป็น อาร์ เอ เอช หนึ่งต่อหกนะครับก็ตัวนี้ผมยืมกีมาครับ
อ๋อ บุคคล
ยืมเพื่อนมา
บุคคลที่สามที่เราไม่ได้กล่าวถึงในนี้
อ่า
ครับผม
อิจิโจจิ
ก็ให้กีมีส่วนร่วมในการที่ที่จะเอาของไปโชว์ครับเพราะว่าผมเนี่ย หวงของครับ <laughs> ไม่เอามาโชว์เอง
อ่า
เพราะส่วนใหญ่ที่บ้านเนี่ยจะมีแต่ เอส เอฟ เอส เอช เอฟ แล้วแบบเพิ่งถอยมาแม่งตัวละ เก้าพัน ผมไม่กล้าเอามาโชว์ครับ
อืม
<laughs> เรียกว่ามีความหวง
อ่าบวกกับว่าไอ้ตัวที่เรามีอยู่นะมันเปราะบางมากโดยเฉพาะรถฟูจิมิแต่ไอ้ตู้ที่อยู่เขาถัดไปประมาณ สามสี่ ตู้เนี่ยเขาเอามาโชว์หมดเลยไอ้ของที่เรามีอ่ะ
อ่า
อืม
โอเค
<laughs> เออ
แล้วเรามาพูดถึงเรื่องทางจัดงาน เพราะว่านานๆมีกิจกรรมของไรเดอร์ทีหนึ่ง เราเห็นแล้วรู้สึกไง พอดีตัวส่วนตัวเนี่ยมาไม่ทัน มาแล้วก็เขาก็เตรียมจะไปฉายหนังกันแล้ว
ครับ
ก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นิดหน่อยแค่นั้นเอง
ส่วนตัวการจัดงานนะฮะก็เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจมากที่มีการเอาของเล่นของแต่ละเพจเนี่ยมาโชว์
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่แล้วไม่ไม่ว่าจะเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเวลามีของเล่นมาจัดโชว์เงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าถ้าคนเป็นสายทอยเนาะก็ต้องไปยืนดู
อืม
เออแล้วทีเนี้ย มันเอาของเพจดังมาต่างๆมามันก็เลยเป็นแบบว่าจุดขายของแต่ละคนเออ
คำแล้ว
พูดถึงเพจดังที่เอามาโชว์ของบางตู้อ่ะเหมือนแบบโอเคไอ้ตู้หนึ่งนี่คือเต็มตู้เลยนะพอไปดูอีกตู้หนึ่งมีตัวสองตัว
เอาพูดถึงเพจกูเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ของเพจพี่ชงอ่ะช่องพี่ชงนมนมนมชงอ่ะมีวีหนึ่งวีตอนไปถึงอ่ะมีเห็นอยู่ตัวเดียวด้วยคือวีหนึ่งขี่รถ
อ๋อ
สักพักเออมีวีสองมายืนเพิ่มหน่อยหนึ่งก็โอเคขึ้นหน่อย
เออแต่แต่แต่ว่ามันมีเรื่องของ story มามาเพิ่มด้วยที่เขาพูดบนเวทีแบบ
อ่
อ่า
ว่ามันเป็นของเล่นชิ้นแรกที่เขาซื้อ
า
อ่า
อ่า
เออก็แบบว่าเออแม่งมีมูลค่าในตัวนั่นแหละ
อ่าก็ก็ดูโอเคขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการจัดงานนานๆทีที่ยิ่งใหญ่หน่อย ที่เขานำหนังมาเข้านะฮะ
อืม
นำหนังเข้ามา
เออ
อืม
นำหนังเข้ามา <laughs> นำหนังมาเข้า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มาเข้ามาไวยากรณ์แปลกๆ
โอเค แล้วต่อไปนี้นะฮะนั่นก็คือความรู้สึกหลังดูนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไม่มี spoil ถ้าเกิดใครอยากฟัง spoil สับแหลกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำ part ต่อไป
ครับ
น่าจะสนุกกันน่าดูเพราะว่าท่าทางน่าจะเสียงแตกนะฮะ
ครับ
อันนี้คือความรู้สึกหลังดูว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มจากภูมิก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ภูมิง่วงแล้ว อยากให้ภูมิพูดสักหน่อยนึง
ครับ
ครับ
ไม่ spoil นะเว้ย
ไม่ spoil ไม่ spoil
โอเคมา
อันนี้คือความรู้สึกใช่ไหม
ใช่
ก็ดีครับ คือ
เปิดไม่ดีทุกคน
<laughs> ไม่ไม่ต้องบอกว่าในบรรดาตระกูลชินนะคือเรื่องเนี้ย ผมชอบที่สุดด้วย
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างที่เราดูตอนสมัยเด็กอะเรื่องนี้ใส่มาให้เราหมดเลย ทั้งมุมกล้องต่างๆ ที่เราเคยดูในซีรีส์ตอนแบบเป็นเด็กดูในทีวีอะ
อืม
เออ แล้วก็การดำเนินเรื่องที่ เอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็เป็นเส้นตรงดี <laughs> แต่ว่าโดยรวมแล้วคือมันมีจุดแย่แหละ
รวดเร็ว อืม
แต่ว่าจุดแย่เอาไปดูเอาเองแล้วกัน แต่ว่าคือสำหรับผมอะคือผมติดแค่นิดเดียว
อืม
นิดเดียวนิดเดียว แต่ว่าโดยรวมคือผมก็คือชอบสำหรับเรื่องนี้แฟนๆโชวะก็ไม่ควรพลาดครับ
อืม เอาการเอาการก่อน
ครับผม ความ
ความรู้สึกหลังดูฮะ
เออก็ก็ถามส่วนตัวผมผมว่าดูชินมา ก่อนหน้านี้ก็เป็นชินอุลตร้าแมน
อืม
แอบผิดหวังเล็กน้อย แต่พอมาดูชินไรเดอร์เนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาก
อืม
ทั้งที่การเล่าเรื่องมันคล้ายๆกันนะแต่ผมรู้สึกว่าผมอินกับชินไรเดอร์มากกว่า
อืม อืม
เข้าใจง่ายกว่า
ทั้งทั้งที่เป็นแฟนอุลตร้าแมน
ครับ
อืม
<laughs> อันนี้พูดได้เต็มปากเลยครับ
อืม
อืมผมรู้สึกว่าเขาเล่าดีกว่า หรือเพราะผมไปอ่านมังงะที่เป็น side story มาจนจะจบอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิด
สำคัญมาก
ถ้าเกิดเราได้อ่าน Side Story ของ Shin Kamen Rider มันจะได้อรรถรสมากขึ้น แล้วเราก็จะไม่ได้ทำความรู้จักกับตัวหนังมากเท่าไหร่
ครับผม
มิติของตัวละครมันจะเปิดกว้างขึ้น
ใช่ อันนี้
ใช่
อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดใครไปดูรอบธรรมดา
ครับ
ผมว่ายังมีเวลาที่แบบทบทวน หรือว่าหาอ่านได้ อืม
ครับผม แต่ว่าณเวลานี้ไอ้มังงะอันเนี้ยมันยังไม่มีลิขสิทธิ์นะ ก็หาทางช่องทางธรรมชาติไปก่อน
อืม
เดี๋ยวพอมีลิขสิทธิ์เข้ามาเราค่อยอุดหนุน
อ่า
มัน
อ่าให้ให้คำใบ้ได้อ่าช็อกเกอร์ไซส์
มันเออ มันเป็นช็อกเกอร์ไซส์ก็คือเป็นเรื่องราวขององค์กรฝั่งช็อกเกอร์หรือตัวร้ายในภาคชินคาเมนไรเดอร์นี่แหละ
อ่า Shocker Side อืม
อ่า
ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะฮะ แล้วพอไปดูชินคาเมนไรเดอร์จริงๆ ก็โอ้โห เฮ้ย มันเข้าใจกว่าเดิมขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่กว่าเดิมสิ เรียกว่าเข้าใจกว่า คือเท่าที่ผมสังเกตนะ คือเสียงมันค่อนข้างแตกเรื่องเนี้ย ก็เลยคิดว่าคนที่ส่วนใหญ่ไปเห็นคนที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ ส่วนมากเขาไม่ได้อ่าน
อืม อืม
แต่ไม่รู้ดิ คือไปดูแล้วความลึกมันก็จะตื้นลงอ่ะ ถ้าไม่ได้ไปอ่าน
ความลึกมันก็จะตื้นลงมีใครเอาดินมาถมอะไรประมาณนั้น
ไม่ใช่ จะว่ายังไงดีอ่ะ มัน
<laughs>
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าผมไม่ได้อ่านแล้วไปดูอ่ะ ผมยังยังชอบมันอยู่ไหม
เออ นี่ไงภูมิไง
ผมไงผมไง
เออ เออ โอเคแม่
โอเค คือผมอะไม่ได้อ่านเลยเว้ย
อ่า
คือคนอื่นก็บอกให้อ่านแหละแต่ว่าผมอะขี้เกียจผมก็เลยไม่อ่านแม่งเลยแล้วก็ไปดูก็ยังชอบอยู่นะ
เออ อ่า คือรู้เรื่อง
อืม
รู้เรื่องรู้เรื่องไม่มันไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่มาแล้วยังงงยังไงอะแต่ว่ามันก็ยังพอรู้เรื่องมันแบบในเรื่องของมันอาจจะไม่ได้แบบลึกเท่าคนที่อ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ใช่แบบที่เราจะดูไม่รู้เรื่องอะ
อืม
สำหรับผมนะ
อ่าฮะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า
เออ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรใหม่นะคือ
อ่ะใช่
ในหนังอะมันก็มีเหตุผลพรูฟในตัวมาหลายๆอย่างอยู่แล้วแต่มังงะนี่มันเสริมให้ลึกขึ้นหรือเข้าใจมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม อืม
อ่าซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคกับชินคาเมมาสไรเดอร์ครับผม
อ๋อชินมาสไรเดอร์
เอาเอาชินมาสไรเด
ครับผม
อ่า
อร์ด้วย
นี่
เออ
kamen rider นี่คือไม่ได้ฮะ
เราอินนะเนี่ยเราอืมขอโทษขอโทษ
เราอิน ครับผม
อ๋อสำหรับอันนั้นเดี๋ยวขอก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เอาเลย
เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยคือดูมารอบที่สองเพราะว่าไปดูที่ญี่ปุ่นมาด้วย
โอ้ ครับผม
ความรู้สึกคือผม ดูที่ญี่ปุ่นผมว้าวตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
แล้วชอบแต่ถามว่ามันมีส่วนที่ไม่ชอบไหมมันมีมันมีอยู่แล้วตามสไตล์ว่าหนังทุกเรื่องมันย่อมมีบาดแผลของตัวเอง หลายๆอย่างในการที่เราเห็นตาม teaser หรืออะไรถ้าเกิดแบบเลี่ยงไม่ทันก็อาจจะเห็นแบบช็อตนิดนึงช็อตแบบ frame rate ตกหรือว่าเขาตั้งใจให้มันขี้โกงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มีมีบ้าง มีบ้างแล้วก็ ซี จี นี่คือน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันกับชินแมนเลย
ก็ครับ
ครับใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นดีลตรง <laughs> ดีลตรงแต่ข้อดีของเรื่องนี้ฮะคือผมคิดว่ามันดูง่ายเพราะว่ามุมกล้อง art ต่างๆของเขาอะลดน้อยลง มากๆถ้าเทียบกับชินแมน
ใช่
มันทำให้เราดู smooth แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเรียกว่า มันไม่ไม่มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดแล้วมันเป็น ลายเส้นของเขาดีกว่าหรือว่าเป็นข้อผิดพลาดจนเป็นลายเส้นไปแล้วก็ได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบหนังมันดูแบบเอ๊ะมันเหมือนจะดีหรือไม่ดีนะอะไรเงี้ยต้องบอกตามตรงก่อนว่าตอนที่ไปดูญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีเรท คะแนนบอกก็ ตกอยู่ที่ หกจุดห้าหรือหกเจ็ด
อือหือ
สูงสุดคือเจ็ดเท่านั้น
อืม
สูงสุดๆเลยนะฮะแต่พอมาดูจริงๆเฮ้ย มันไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดแล้วพอมาดูจริงๆปุ๊บ เฮ้ยว้าวอ่ะแล้วก็พูดเย็ดแค่คนเดียวในโรงเลย
ว้าว อ่า
แล้วก็ยิ่งมาดูในไทยอีกทีนึงมันก็เหมือนเก็บ Easter egg ต่างๆอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยแบบอิน
อ๋อ
อินอินมาก พูดง่ายๆคือคำเดียวเลยนะคือเราดูชินคาเมนไรเดอร์เออชินมาสไรเดอร์เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยพร้อมที่จะซื้อ ดี เอ็กซ์ ทั้งสองเส้นเลย
อ่า
ประมาณนี้
ครับ
ที่เหลือเดี๋ยวเอาไปสับกัน
<chuckles>
ในคลิป part ต่อไป
ครับ
อันนี้คือเหลือแจ็คละ
อืม
อืม
มันก็ชอบครึ่งชอบครึ่งแรก
อืม
ครึ่งหลัง ตีเป็นเฉยๆดีกว่าไม่ได้ไม่ชอบแต่ว่า เนื้อเรื่องมันดีดีมากด้วย
อืม
แต่ production เหี้ยมาก
โอ้โห
ใช้คำว่าเหี้ยเลยเหรอ
เหรอ
ใช่
อืม
อืมเราจะพูดเรื่องตรงได้เลยไหม
เอาไปพูด
ตอนสับเลยอะ
พูดตอนสับดีกว่า อันนี้คือเอาแค่ความรู้สึกว่าอ่า มีมี
เออ
มี มีแบบ มีฉากที่
อ่าผมบอกแค่ครึ่งแรกดีครึ่งหลังเหี้ยมาก
อืม
เออมันก็ตามสไตล์อันโนะเนาะก็แบบว่าการตีความที่ที่ดี
อืม
แล้วก็มีความอาร์ต <laughs> แล้วก็มีความลึก
อืม อืม
เออความรู้สึกของคนที่ไปอ่านมังงะมาก่อนอ่ะมันจะมีความอินอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็คือเราจะรู้จักตัวที่อ่ะบอกเลยนะมันชื่ออิจิโร่
อืม
อิจิโร่เนี่ยก็คือไอ้ kamen rider ศูนย์
อืม
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยเราจะรู้จักเขามากขึ้นว่าทำไมเขาถึงมาเป็นตรงนี้
อืม
อืม
อ๋อ
เราจะรู้เหตุผลของการกระทำของฟังช็อกเกอร์มากขึ้น
อืม
อืม
เยอะเลยล่ะ
อ่าทำไมช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ก่อก่อตั้งขึ้นมาเงี้ยแล้วทำไมมันก่อตั้งทำไม
อืม
ใช่
เออเราจะรู้เหตุผลทั้งหมดเลย
มันมีเหตุผล
ใช่
แล้วก็มันไม่ได้มายึดครองโลกแน่นอน
ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นเลย
มันไม่เหมือนเดิม
<laughs> นี่มันหนัง
มัน
หนังสมัยใหม่ไม่ต้องยึดครองโลกแล้วเว้ย
มันจะว่ายังไงดี มันเหมือนกับทำตามอุดมการณ์กันมากกว่า
อ่า
ก็มันก็ตามสมัยนิยมยุคนี้ ยุคนี้มาฉันจะครองโลกมา มันก็คงไม่อินไม่ยึดกันหรอก
เออ
เออ ก็โอเค ถือว่าลึกดีตรงนี้
อืม
อืม
ก็ให้เทียบกันคือในตระกูลชินนี่เทียบได้ว่าแทบจะเป็นติดหนึ่งในสองของชินที่ดีที่สุดหรือเปล่า
ถ้าถามผมผมให้อันดับสอง
ของ
อันดับหนึ่งผมให้ชินก็อดซิลล่า
อ๋อ ชอบสายการเมือง
อืม
ครับ
ของผมก็คงให้ส่วนตัวผมอินก็เลย
อืม
อ่า
ให้ชินไรเดอร์ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
อ่าฮะ
อุลตร้าแมนในที่สอง
อืม
ส่วนก็อดซิลล่าเนี่ยมันมันเป็นหนังการเมืองนะส่วนส่วนตัวก็รสนิยมการดูหนังผมอ่ะเออมันก็ไม่ได้ชอบแบบว่าเออมันถึงมันประเด็นมันจะดูเดือดก็จริงแต่ว่าเอาเอาความอินส่วนตัวความชอบส่วนตัวก็
เออ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ๋อ
เออก็ให้ก็อดซิลล่าที่สามส่วนชินอีวาเนี่ยมัน
มันดูยาก
อืม
มันดูยาก ถ้า ถ้าชินอีวามาตอนที่เราอายุสักมหนึ่งมสองนี่คือเละเทะเลยนะ
โอ้โห
กระจุยกระจายเลยนะ คือไม่รู้เรื่องเลยนะเอาจริง
เออ
อืม
เออนึกถึงสมัยดูอีวานเกเลียนนะแบบหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยสมัยนู้น
อืม
ไอไอชินอีวานี่ผมยังไม่ได้ดู มันเป็นอนิเมะที่ต่อจากอะไรไหมหรือมันเริ่มใหม่
อืม อืม ดูใหม่เลยอืมเลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มันชื่อภาคอะไรชินอีวาเลยเหรอ ไม่ไม่รู้แต่เขาเรียกกันชินชินอีวานะ
อ่าใช่ใช่
ชินอีวามันชินอีวาคือไอมันจะมันก็คือหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์มั้งเฮ้ย
ไม่รู้ อ่ะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย
หนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งจุดหนึ่งมันไม่รู้แม่งแม่งจุดอะไรตั้งนานก็เรียงไม่ถูกอะ
อ่างี้ คราวนี้ใครรู้ก็เม้นบอกหน่อยผมอาจจะไปหาดูเพราะว่าอยากจะเหมือนแบบลองดูมันว่าจักรวาลนี้มันมีอะไร
ใช่เพราะว่า ตอนนี้ก็อยากจะดูแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันดูมาสักสามชินแล้วนะ
อ่าอีกนิด
ครับผม
มันน่าจะเริ่มชินได้แล้ว
อีกนิดเดียวจะจะเก็บจะเก็บ
ครับ
figure ครบสี่ตัวแล้วเนี่ย
เออ
เออ
เออแล้วเอามาประกอบร่างกัน
เออ
เออไม่ซื้อละกูคนนึง
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ขอพูดได้ไหมไอ้เรื่องหาเนี่ย
<laughs> เอาเอาแถมแถม
คือ มันจะมีมันจะมีสองไอตอนที่เขาเปิดโปรเจกต์เนี่ยมันจะมีตัวอย่างแรกที่แบบเป็นก็อดซิลล่าวิ่งอุลตร้าแมนบินไรเดอร์ขี่รถ
อืม
ไอหุ่นอีวาศูนย์หนึ่งวิ่งคือแบบโอ้โหอลังการมากแม้มันจะเป็น ซี จี นะ แล้วก็เหมือนแบบทิ้งไว้เหมือนเป็น coming soon อะให้ดูว่าเอ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไงวะก็รอ
อืม
มันจะ collab กัน
รอรอ ใช่
อ่าไม่
สักพักสักพักพอตัวอย่างสองมาคือแบบ ก็ยังเป็นซีนเดิม วิ่งอยู่สักพัก
ก็ซิลลากูทำไมตัวแข็งขึ้นวะ
ไม่ใช่ อย่างนี้ก็ซิล่ามันแหกปากอ้าสักพักตัดมาอีกสามตัวฮึบ <laughs> ยกมือขึ้นแล้วพยักหน้า อ่ะหนึ่งเริ่มแหม่งๆแล้วสักพักชินก็ซิล่าเริ่มแข็งตัวหดคอหดเข้าไป แล้วก็
ขาขาด
ขาขาด
แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะซีนนั้นอะปั๊บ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 
ที่ที่หนักกว่านั้นคือมีชุดจริงด้วย
เออ
โอ้โห
แล้วแล้วมันกำลังจะเป็นของเล่นขายแล้วนะ
ใช่ ใครจะซื้อก็ซื้อ ผมไม่ใช่คนหนึ่งในนั้นไม่เอาอะ
สองหมื่นกว่าเยนก็เอาเรื่องอยู่อะ
โอ้โห แล้วที่หนักสุดอะที่หนักสุดมันจะเป็นไรเดอร์
อืม
อยู่บนหัว ไม่มีอะไรป้องกันทั้งสิ้น
อืม
อยู่บนขี่รถ
อืม
มันมันนึกถึงไอ้นี่มาชินก้าไงมาชินก้ามันจะอยู่อย่างนี้เลยบนรถ
เออ
มอไซค์แล้วก็บนหัวเป็นตัวควบคุม
เออ
อ่า แต่ถ้าเอาส่วนตัวผมนะ อุลตร้าแมนกูเป็นขา ไอ้โอ้โห
แล้วแสงสเปเชียมเป็นดาบ
เป็นดาบ โอ้โห ไอเราก็นึกว่ามันจะเป็นแบบ มันจะแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ยิงได้เรื่อยๆเฮ้ยเป็นดาบ
เออ อืม
โอ้ โห
ก็ถือว่า
สุด สุดครับ
อยากมาระบายนิดนึง
ครับ สุดครับ
เออ
สุดจริงๆ
โปรเจกต์นี้สุด
อืม
ชินยูนิเวิร์ส
มึงเอาลงเอาเงินลงทุนไปทำอย่างอื่นไหม
ๆครบทุกชิ้นละอะไรเงี้ย
เออ
ไม่สุดท้ายแล้วเขาอ่ะก็ต้องขายของเล่นไง แต่ก็ไม่คิดจะมาแบบนี้
โอ้โห
กลายเป็นชิ้นไอ้นี่เลยเซนไต
ไอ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 หุ่นเนี้ย ผมเอาไปถามคนในงานหรือพวกเพจดังๆทั่วเลยนะ ส่ายหน้ากันทุกคนน่ะ โอ้โห
มันจะมีคนเก็บจริงๆไหมว่าอยากจะไปขอเขาดู
เออ
ผมผมว่ามีแหละ
อยากจะรู้มันมีแหละ มันมีรีวิวแหละเออก็ดูตามดูเอา
เออ ถ้าเกิด
บางคนไม่เห็นว่าแปลกก็เลยซื้อ
อืม
ถ้าเกิดใครมีเนี่ย เรียกพวกผมไปดูได้นะครับ
ครับ
คือเอาจริงๆก็อยากเห็นเหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงๆคงไม่ซื้อ
<laughs>
พูดกันตรงๆ
เออ
และนี่ฮะก็คือเออ
จะเราคุยเรื่องชินเมเดอร์มันมันไปตัวนี้ได้วะเนี่ย
เออ
อันนี้ขอเหอะขอหน่อยของจริง
โอเค
ขอพื้นที่หน่อย
เอา โอเค ได้ได้ ระบายกันไป
<laughs>
โอเคฮะ แล้วนี่ก็คือความรู้สึกนะครับ หลังจากดูชินมาสค์ไรเดอร์นะฮะ ในรอบสื่อหรือว่ารอบกาล่าที่สยามพารากอนนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าส่วนมากจะ happy แต่ก็ยังมีความคลุมเครืออยู่นิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากมาคลายความคลุมเครือเนี่ย ก็ติดตามในพอดแคสต์ตัวต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ
ครับ
ภูมิทอยรีวิว แล้วก็หน้ากากธุรกิจ แล้วก็อุลตราโซด้วยนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์
โปรด
กดแชร์ด้วยนะครับ
ติดตาม
ครับผม อ่าสวัสดี
ตอนต่อไป
ครับผม ไอ้ภูมิยังเข้าห้องน้ำไม่เสร็จเลย
โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน
ครับ สวัสดีครับ